สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องเจลีนานะคะ วันนี้เจจะมารีวิว การสุ่มกล่องรูนนะคะ แล้วก็จะเป็นการสุ่มกล่องรูน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการ กล่องก็จะเป็นการสุ่มกล่องตำนาน Hunter Pril S บวก หรือว่าเราจะได้เพชร หนึ่งพัน กันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เสียงของเจเนี่ยก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเจเนี่ยเพิ่งตื่นแล้วก็มาทำคลิปเลยนะคะ ก่อน จะถึงตอนบ่ายเนาะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรมาใหม่เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปลงให้ดูกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เราไปเริ่มการสุ่มกันเลยดีกว่า มากันเลย ดูซิว่าวันนี้เราจะได้รูนดีๆกันไหมนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ อุ้ยรูนกระต่ายอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเจเนี่ยอยากได้รูนกระต่ายมากนะทุกคน เออ ไอดีลองก็ได้นะ เลิศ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  มาค่ะ ต่อไปก็จะเป็น กล่องรูนสามสิบนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะได้ รูนอะไร เพื่อนๆได้รูนอะไรมาเม้นกันใต้คอมเมนต์ได้นะอืม รูนป้องกันหุ่นไลกาเหรอ เจไม่ค่อยเห็นเขาใช้กันนะทุกคน มันดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะ เรามาสู่กล่องสุดท้ายกันเลยดีกว่า ดูซิ ว่าเราจะดวงดีหรือเปล่าวันนี้ อยากได้ตำนานฮันเตอร์พิวว่า อุ๊ย ได้เพชรหนึ่งพันค่ะ เดี๋ยวไปดู ไอ ดี ลองเจกันเลยดีกว่านะคะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่า ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็คือเจไปสุ่มให้ทุกคนดูแล้วนะคะทุกคน คลิปนั้นนะคะก็เป็นคลิปที่เจอัดตั้งแต่ ประมาณเที่ยงคืน นะคะ ก็ได้เพชรมาพันหนึ่ง ใครได้ตัวบ้างนี่ถือว่าโชค โชคดีมากเลยนะ ใครที่ได้ตัว ไม่รู้เปอร์เซ็นต์มัน drop อยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน โอเคค่ะ คลิปก็มีเท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนนะคะ โอเคค่ะ ส่วนใครที่กำลังหาบ้านอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเจจะแปะลิงก์กลุ่มบ้านไว้ในใต้ description นี้นะคะ หรือว่าแอดไลน์เจมาได้นะคะ เดี๋ยวเจจะเขียนไว้นะทุกคน โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ